กับเชฟตาหวานคันนี้นะครับคันนี้เป็นปี 08 นะครับเป็นคลัตช์ทองแดงนะครับเท่านี้เองนะครับแล้วก็มีท่อ1ใบเอาละครับผมมาดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่เพจแล้วกันนะฮะยนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอสักหนึ่งเกียร์เบาๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านก็เป็นคันที่ 2 แล้วนะที่จะมารีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะรอบนี้ขอใส่หมวกนะครับเพราะว่าแดดเนี่ยมันจ้าซะเหลือเกินนะครับแล้วเดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมเนี่ยจะจ้าไปด้วยนะครับแล้วก็จะดูคลิปนี้ไม่จบนะฮะ เอาละครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้หลายหลายวันแล้วนะว่าวันนี้เนี่ยต้องมีสักวันหนึ่ง <laughs> ต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมจะมารีวิวเชฟตาหวานคันนี้นะครับ กับราคา 129,000 บาทนะฮะ แหม เมียบอกเอ้ยทำไมขายถูกจังคนอื่นเขาขายกันอยู่14 15 16นะครับ ก็ต้องบอกว่ากลัวรวยนะฮะนะครับจริงนะครับเขาขายกันอยู่10กลางนะจริงรถทำมาด้วยนะเดิมๆนะก็ขายอยู่วันนี้ครับ13 14นะครับแต่นี้รถทำแล้วนะครับแล้วก็สภาพ ดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะดูทางช่องทางไหน YouTube Facebook หรือว่าเป็นทาง TikTok นะครับก็กดติดตามเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมลงคลิปนะมันจะได้แจ้งเตือนคุณผู้ชมนะครับเอาละครับกับเชฟตาหวานคันนี้ปี 08 เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเชฟตาหวานคันนี้นะครับคันนี้เป็นปี 08 นะครับใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้เห็นว่าผมเปลี่ยนไฟตามันไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กไปด้วยนะฮะที่แรกเป็นล้อสีเข้มๆแล้วก็ถลอกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ จับการเปลี่ยนเทิร์นครับตอนนี้เป็นยางปี 22 ด้วยนะคัสซงคัสซีสวยหมดเลยรถ สภาพดีมากนะครับ เป็น ปี 08 ตาหวานนะครับเครื่อง 2005 นะครับคันนี้มีที่ทำไปเนี่ยก็มีรีแมปนะครับ สเต็ปเริ่มต้นนะสเต็ปแรกนะ3,500นะครับแล้วก็ไล่ข้างนะครับเปลี่ยนพวกท่อยางต่างๆหมดเลยนะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็อุด EGR นะฮะแล้วก็เปลี่ยนคลัตช์เป็นคลัตช์ทองแดงนะครับเท่านี้เองนะครับแล้วก็มีท่อ1ใบนะครับต้องบอกว่าคลัตช์ทองแดงเนี่ยใครที่ มีปัญหาเรื่องหัวเข่าเรื่องขาซ้ายนะครับไม่แนะนำนะครับคันนี้นะครับแนะนำได้เฉพาะวัยรุ่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขับเอาไว้ขนของนะต้องบอกว่าอะไหล่เนี่ยมันใช้ด้วยกันกับอีซูซุนะครับนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีวันหมดแน่นอนครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับต้องบอกว่าเชฟตาหวานแล้วก็เชฟตาสองชั้นเนี่ยอะไหล่ใช้ร่วมกันกับอีซูซุนะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังบอกให้เชฟ ที่มันมีปัญหาเนี่ยนั่นมันพวกนิวเชฟนะครับที่เป็นเครื่องของเขาเองนะครับไม่ได้ ซื้อลิขสิทธิ์หรือไม่ได้ซื้อเครื่องจากอีซูซุไปก่อนหน้านั้นนะฮะนั่นมี2ตัวแรกเท่านั้นเองนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรบ้างครับ เอาละครับผมมาดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่เพจแล้วกันนะฮะ นี่ความปลอดภัยคันนี้รถเดิมสนิทเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถรุ่นน้องกันนะฮะ น้องสาวนะครับน้องสาว <laughs> แม่ขับรถซิ่งซะด้วย นะฮะ เจ้าของเนี่ยอยู่กับทุ่มแบนนั่นเองนะครับผมเอกสารทุกอย่างตามได้หมดเลยนะครับโอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเลขเครื่องเลขถังตรงหมดนะครับผม ต้องบอกว่าล้อที่ผมใส่เนี่ยอาจจะยื่นนิดนึงนะฮะ อย่างนี้เนี่ย เข้ากรมขนส่งนี่ต้องบอกว่า ถ้าไม่ซีกันหน่อยเนี่ยก็อาจจะให้ไปเปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็ไปโอนนะฮะต้องบอกกันผู้ชมตามจริงนะครับรถมันยื่นนิดนึงนะฮะล้อ ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะนี่ตาใหม่กิ๊กเลยนะครับเดิมๆเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ จะข้ามไปตรงนู้นเฉยนะครับเอาละนะครับคันหน้า มาดูกันที่ ตัว ท่อต่างๆนะครับท่อเนี่ยใช้เป็นของ Starlight นะครับผมแล้วก็ ท่อรถนะครับที่ต่อจากคอตรงเนี้ยหลังโค้งนะครับยิงตรงออกไปนู่นเลยคันนี้มีพักด้วยนะครับ รับประกันตลอดชีวิตนะฮะจากร้านดังนะครับ ย่านสวนส้มนะฮะบ้านแพ้วนั่นเองนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วน้องมันบอกรายละเอียดมาอยู่นะครับแล้วก็พวกท่อต่างๆนี่เดินใหม่หมดเลยนะครับคือของเดิมมันจะเป็นท่อพลาสติกนะถ้าคุณผู้ชมลองไปดูพวก D-Max ปีเดียวกันเนี่ยพวกข้าวหลามตัดอะไรพวกนี้มันจะเป็นท่อพลาสติกนะสำหรับพวก common rail นะตรงนี้เป็น common rail แล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะคอมแอร์ก็ทำไปแล้วนะล้างตู้แอร์ก็น้องก็เพิ่งล้างไปด้วยนะครับนี่น้องสายพานทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ก็จะมีซึมบ้างมีอะไรนี่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยดีกว่า <laughs> ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเครื่อง common rail เนี่ยอีซูซุกับ เชฟเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะฮะ จะมีควันอ่อนๆออกมาอยู่แล้วนะครับผม นะฮะใครเล่นรถดีเซลก็จะรู้นะครับว่าเครื่อง common rail เนี่ยจะมีออกมาอ่อนๆอยู่แล้วนะครับนะตรงนี้พอ remap ปุ๊บเนี่ยก็จะมีออกมานิดนึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นแล้วกันนะอันแบบจะๆเลยนะครับแต่ว่ารถไม่ได้หลวมอะไรนะฮะคันนี้รถเลขไมล์อยู่ที่ 235,000 นะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่ารถมันมีการใช้งานแล้วก็รถคันนี้มีการปรับแต่งจูน remap เพื่อให้มันจ่ายอัดกำลังได้มากขึ้นนะครับเพื่อให้น้ำมันฉีดเยอะขึ้นนะครับมันก็เลยอาจจะมีผลแต่โดยเดิมๆของมันแล้วมีควันนะครับผมมีควันนะเนี่ยผมไปเทียบกับรถที่วิ่งแสนโลมาแล้วซึ่งเดิมๆไม่ทำเครื่องก็มีไออยู่ดีนะฮะอ่ะโอเคก็ดังที่คุณผู้ชมเคยเห็นใน TikTok ไปนะครับว่า New Fortuner นะครับจะมีไอออกมาตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะครับผมซึ่ง common rail เนี่ยแรงอัดกำลังอัดมันเยอะนะครับ ก็มันจะมีควันมีไอออกมาบ้างอยู่แล้วนะฮะผมแล้วไม่รู้ด้วยอะไรนะครับอันนี้ถ้าผม สื่อสารผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะครับใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมกันแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับรายงานตรงเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู เอาละครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องนะฮะ เปิดกระจกไว้นิดนึง ครับผมก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะชักก้านวัดนะครับนี่คือการแสดงความจริงใจนะฮะไม่ใช่ว่าผมขายถูกแล้วแบบรถแบบจุดทุเรศทุลังนะครับแล้วก็รายงานกันไม่ตรงหมดเม็ดอะไรหมกเม็ดอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็มีไอนะครับผมคุณผู้ชมเห็นเปล่า บางทีกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะฮะกับผู้ชมเนี่ย อาจจะมองว่าไม่น่าเกลียดนะครับแต่ว่า คือมันก็เป็นข้อหนึ่งนะครับสำหรับรถดีเซลที่เราจะต้องดูถูกไหมครับ นะครับสำหรับคนที่ไปเปิดตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าผิดนะฮะยังไงตรงนั้นก็ต้องมีควันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับอย่าไปหาทำเด็ดขาดเลยกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเละเทะหมดนะครับวัดเครื่องหลวมนะครับวัดดูที่ตรงนี้นะฮะ นะครับ แต่คันนี้แรงมากคุณผู้ชมครับเกียร์3นี่ล้อยังปัดอยู่เลยนะครับนี่มันเร่งไม่ได้แล้วด้วยความที่มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับเราก็เลยจะไม่เร่งนะฮะนี่ก็แต่ว่าดูด้วยตาเนื้อตอนนี้เห็นควันนะครับผมอ่ะโอเคนะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในกันนะครับกับเจ้าเชฟตาหวานคันนี้นะครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะฝากคุณผู้ชมรับชมเรื่อยๆแล้วกันนะใครรีบก็รูดไปที่3นาทีสุดท้ายนะครับจะมีสรุปให้ฟังครับผมไปต่อกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อนะฮะ โอเคด้วยความที่มันเป็นรถกระบะนะครับผมก็จะรีวิวค่อนข้างลีลานิดนึงนะฮะก็รถคันนี้เดิมหมดเลยนะครับมาดูที่เลขไมล์ของคันก็เลขไมล์ของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 236,000 นะครับตรงกลางนั้นนะฮะจะมีที่วางแก้วนะฮะ เราจะมีช่องใส่เหรียญนะครับ ที่ใส่พวกไม้จิ้มฟันนะตรงนี้นะฮะช่องแอร์จะมีช่องแอร์ล่างฝั่งนี้นะฮะล้มไปนะครับ เก๊ะใส่ของนะฮะ ม่านบังแดด ตรงนี้จะมีนิดนึงนะครับ ไฟติดไหม ไฟติดนะ ม่านบังแดดคนขับนะฮะโอเคตัวเบาะต่างๆตรงนี้จะฝาปิดเนี่ยจะไม่มีนะครับหายไป นะครับผมมีช่องใส่ของอะไรต่างๆเนี่ยเกียร์เกอร์ก็แน่นดีนะครับเกียร์ไม่หอนไม่หลุดนะฮะเฟืองทงท้ายก็ไม่หอนด้วยนะครับ ตรงนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะ ตัวเบาะนะครับ ข้างหลังก็ สะอาดสะอ้านเลยนะคุณผู้ชม สะอาดสะอ้านดีนะมีช่องใส่ของข้างๆด้วย นะครับลำโพงวิทยุติดด้วยนะครับไฟติดไหมเอ่ย ติดอยู่นะ โอเคนะก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับใน ฝากระโปรง <laughs> ฝากระบะนะครับโอเคเอาเดี๋ยวมาดูนิดนึงก่อนนะคัสซีนะครับ คัสซีคันนี้ก็เดิมๆนี่เลขคัสซีอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆฝั่งคนขับนะครับ คัสซีสวยนะฮะไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ น้องๆก็แต่งกันเอาไว้ใช้ตอนนี้มีครอบครัวแล้วนะครับก็ไปออกรถ4ประตูนะฮะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มาดูกันที่ ตรงขอบกระบะหลังนะครับคันนี้เดิมสนิทเลยคุณผู้ชม นะฮะนี่ ลอนเลินกระบะนี่ก็ยังสวยงามหมดเลยโหดูลอนนี่ยังสวยเลยแต่ถ้าไม่มีแม็กไลเนอร์นี่คงเละไปแล้วล้มไปแล้วนะ <laughs> เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะฮะนี่มาดูปลายท่อก่อนนี่ท่อ โอ้โห ท่อนี่ยิงตรงนะไม่ลงหน้าเพลานะตัวนี้ ช่วงล่างดีมากคุณผู้ชมศูนย์เสริมตรงหมดเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับเจ้าเชฟคันนี้เดี๋ยวให้ดูยางก่อนนี่ ล้อสวยนะคุณผู้ชม ยางปี22นะสัปดาห์ที่23นะครับ คัสสูงคัสซี อย่างแห้งอ่ะอย่างแห้งอ่ะ นะครับนี่จะมีริ้วรอยตรงนี้ผมลืมตั้งแต่แรกนะครับ ริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้ จะมีสี แตกนิดนึงนะครับ นี่ดูคัสซีฝั่งนี้นะ โอ้แห้ง แห้งแกรกแห้งแกรกคุณผู้ชมไปดูข้างนู้นนิดนึงอะ ครับ นี่คือตัวเครื่องนะ ฝั่งนี้นะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ก็รายงานกันตรงนะครับมาไม่เสียเวลาแน่นอนครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยนะแอร์เย็นเจี๊ยบคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรามาสรุปกันนะครับกับคันนี้นะครับราคา 129,000 บาทนะครับผมไม่ลดเลยสักบาทเดียวนะฮะ นะครับย้ำก่อนนะครับไม่ลดเลยสักบาทเดียวใครโทรมาต่อผมต้องขอโทษจริงๆว่าผมไม่ลดเลยนะครับคันนี้ขายถูกที่สุดในตลาดแล้วแล้วก็เป็นรถที่แต่งเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ขับสนุกสนุกบนท้องถนนนะครับ ดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับโทร 085-441-8189 นะครับต่างจังหวัดส่งได้นะครับไม่สะดวกมาดูรถหรือว่าอะไรอย่างไรก็ มัดจำมาครับหรือจ่ายเงินมาส่งให้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโทร 085-441-8189 นะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมอยากให้มาดูกับด้วยตานะครับมาลองขับรับรองแล้วไม่ผิดหวังนะฮะ โอเคสำหรับใครที่หาเชฟตาหวานนะครับขายไม่แพงครับไม่ได้เอากำไรเยอะนะฮะแบ่งๆกันไปใช้นะครับขายเพื่อเอาคอนเทนต์ทาง YouTube นะฮะถ้าเกิดขายเอารวยใน14 9ได้นะประมาณเดือนหนึ่งอะแต่กำไรก็เพิ่มขึ้นมาคง 20,000 นะฮะ นะครับขายได้แน่นอนครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับผมสำหรับนี้พี่ชอนรถบ้านต้องลาไปเลยนะครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผมวันนี้ลาไปเลยสวัสดีครับมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายด้วยนะครับบ๊ายบาย